คนเกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีธนูค่ะ ดูกันค่ะว่าการงานการเงินความรักและสุขภาพเนี่ย ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไร การงานของคุณ เจ็ดดาบนะคะ คุณเหมือนจะรู้แล้วก็มีสัญชาตญาณในตัวเองว่างานในช่วงนี้ เหมือนมันมีคนพยายามที่จะขัดแข้งขัดขาหรือคอยใส่ร้ายป้ายสีคุณ อย่าไปใส่ใจมากค่ะ ต้องสู้ต่อไปค่ะ ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันสะสมมามากๆเนี่ย ผู้ใหญ่จะเข้ามา ค่อยๆช่วยเหลือ ค่อยๆแก้ไขค่ะ แล้วก็ปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายลงไปตามกาลเวลาของมัน ณ ตอนนี้ต้องเต็มที่กับงานที่ได้รับผิดชอบค่ะ ใบต่อมาใครที่ทำงานในองค์กรช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดจะขยับขยายหรืออย่าเพิ่งโยกย้ายนะคะ ถึงแม้ว่าความรู้สึกคุณจะอึดอัดกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ หรือพยายามผลักดันผลงานแล้วเจ้านายก็ยังให้แก้ไขแล้วก็มีเรื่องของ บริวารเนี่ยหรือลูกน้องในทีมงานก็มักจะใส่ร้ายป้ายสีหรือแบบพูดตรงๆว่าในองค์กรมันมีแต่ความแตกแยกหรือหรือไม่เข้าใจกันแล้วทำให้งานมันไม่ไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไหร่ก็ทำให้คุณจะหมดไฟในการทำงานแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือหางานใหม่ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยค่อยว่ากันและมีโอกาสว่าชาวราศีธนูบางคนอ่ะกำลังที่จะโยกย้ายไปหางานใหม่แต่ตอนเนี้ย ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นเป้านิ่งหรือไม่เป็นแบบเออเจ้านายไปจ้องจับผิดคุณแล้วเดี๋ยวกลายเป็นทำให้การงานนั้นยุ่งยากมากกว่าเดิมค่ะ และถ้าใครที่จะทำธุรกิจ เสริมหรือรายได้เสริมในช่วงนี้ก็ บางทีก็ยังเหมือนกับยังไม่ใช่ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะหาอาชีพเสริมที่ถนัดนะคะ แล้วก็ลองค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไปค่ะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ก็ มันมีคู่แข่งขันเยอะ แต่คุณก็ฝ่าด่านอรหันต์นั้นได้นะ เพราะกระแสคู่แข่งขันก็มาแรงแซงทางโค้ง แต่คุณก็ด้วยที่ เหมือนกับเออมีมาตรฐานในการทำงานอยู่แล้ว แล้วก็ผลงานของคุณก็เป็นที่ประจักษ์กับลูกค้าอย่างเงี้ย ก็ยังมี มีลูกค้าเก่าๆ มีลูกค้าที่เขายังเชื่อมั่นในเครดิตในการทำงานของคุณก็ยังทำให้ผลประกอบการยังดีอยู่ แต่ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะกำลังมองลู่ทางใหม่ๆ หรือ มองธุรกิจใหม่ๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนหรือมีคนมาแนะนำ แต่ก็อย่าเพิ่งไว้ใจอะไรมาก เงื่อนไขบางอย่างเนี่ยอาจจะ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยการที่จะไปร่วมลงทุนหรือทำงานอะไรโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือแบบเดินทางไกลหรือไปทำงานระหว่างประเทศหรือติดต่อการค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการส่งออกนำเข้าเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปทุ่มเทมากนัก เพราะว่าเรื่องของเงื่อนไขข้อสัญญายังไม่ชัดเจนนะคะ แต่โดยภาพรวมธุรกิจการงานในช่วงนี้ มันก็เหมือนกับพอจะหมุนเงินได้หรือมีมีอะไรที่รู้สึกดีขึ้นก็จริง แต่ลึกๆเนี่ยเจ้าของธุรกิจก็ยังหวั่นไหวกับสิ่งที่มันผันแปรมันไม่มั่นคงและคู่แข่งก็คอยที่จะ ขัดแข้งขัดขาหรือใส่ร้ายป้ายสี แต่ก็จะบอกว่ายังไงคุณก็สามารถที่จะฝ่าด่านอรหันต์นี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เรื่องของการเงินชาวราศีธนูค่ะ ห้าดาบค่ะ การให้หยิบยืมเงินไประวังจะไม่ได้คืนนะคะ ใครที่มีเงินทุนสำรองหรือ เก็บเงินสะสมไว้อยู่เนี่ยอาจจะ ไปเชื่อใจคนง่ายๆก็ระวังจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ เรื่องของรายได้ของคุณช่วงนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ถูกใจคุณบางครั้งรายได้เข้ามาก็มีปัญหาว่าจะต้องจ่ายนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีโครงการว่ารายได้ที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานอย่างเดียว คุณอาจจะทำงานประจำอาชีพเสริมอย่างเงี้ยนะคะ รายจ่ายของคุณจะจ่ายเกี่ยวกับ การขยับขยายตำแหน่ง หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายสถานที่ประกอบการ การซ่อมแซมที่พักอาศัยจากภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น หรือเป็นเรื่องของการซื้อวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ รายจ่ายก็ยังจ่ายไปด้านของหน้าที่การงานค่ะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ Temperance นะคะ จริงๆในช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่า เหมือนห่างเหินกับคู่ครองค่ะ บางทีจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องพยายามแก้ไขปัญหาเก่าๆที่มันสะสมมา คนรักคู่ครองหมดใจถอดใจเป็นเรื่องของมือที่สามเข้ามา ถ้าหากไม่ใช่หรือถ้าหากคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะเป็นการ เหมือนกับแยกกันอยู่ค่ะ เพราะไพ่ออกมาก็คือสถานการณ์ของครอบครัวคือบางทีถ้าแต่งงานนี่ก็คือคือการเลิกลากันนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่รักกันสถานการณ์ก็คือ คือการบอกเลิกนะคะ เพราะว่ามันมีมือที่สามแล้วก็มันมีเรื่องของ เรื่องเก่าๆที่มันคาราคาซังจนไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็ทำให้เกิดความยุ่งยากนะคะ ความรักของคนโสดกันบ้างค่ะ คนโสด สี่ไม้เท้านะคะ มีความสุขกับครอบครัวอยู่แล้วค่ะ เพราะคุณก็มองว่าเออตอนนี้ก็ ชอบที่จะทำงานหรือบางคนก็ ทุ่มเทภารกิจหน้าที่ทำงานทำงานกับครอบครัวจนไม่มีเวลา จนบางครั้งเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บอกว่าบางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวก็เริ่มอยากจะถามว่าเมื่อไหร่คุณจะมีแฟนเหมือนกันนะ เออ คนที่เข้ามาเนี่ยดูแล้วโอ้ก็ดูดีนะ มาเติมเต็มความรู้สึกของคุณนะคะ แต่ว่า สถานการณ์ก็คือคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ยังรู้สึกคุยกันไม่ไม่ไม่คลิกเท่าไหร่ หรือบางทีคุณก็รู้สึกว่า เออไม่อยากจะไปยุ่งกับคนที่มีปัญหาคาราคาซัง และคุณก็มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมาก ไม่มีเวลาไปเอาใจใครค่ะ คนโสดก็ยังอยู่กับครอบครัวอยู่กับการงานของตัวเองอยู่นะคะ ดูเรื่องของสุขภาพร่างกายกันบ้างค่ะ สุขภาพร่างกาย สิบถ้วยนะคะ สุขภาพร่างกายเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเกี่ยวกับการกินการเที่ยวนะคะ คือตัวเองก็มองโลกในในแง่ดีเนาะ ร่างกายของคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แต่สุขภาพจิตใจดูมันเครียดนะ มันหมายความว่า ถูกกดดันหรือการแบบ ทำความดีให้กับคนรอบข้างหรือช่วยเหลืออะไรใครก็มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกหักหลังได้ก็เลยทำให้เกิดความเครียดสะสมนะคะ จริงๆก็ลืมลืมอะไรไปบ้างก็ดีค่ะ ยังสนุกสนานกับการใช้ชีวิตใครที่ไม่ ไม่ได้ดีอะไรกับคุณหรือคุณทำแล้วมันมันไม่ถูกใจเขาก็อย่าไปใส่ใจเขามากค่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อไปตามเอาใจใครจนเราเหนื่อยนะคะ สำหรับชาวราศีธนูก็ขอจบการทำนายไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแม่หมอก้อยด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ไปที่มาลินีพยากรณ์ค่ะ ค่าดูดวง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ